คุณอนุทินก็เดินสายนะครับไปที่วัดแล้วไปกราบนมัสการพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมวัดในเตาที่ห้วยยอด คุณอนุทินเนี่ยเคยมาที่วัด ในเตาก่อนที่จะได้เป็นนายก
ครับ
แล้วนะแล้วก็เมื่อวานได้โอกาสไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนกับพระท่านก็อวยพรเนาะว่าขอให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสองสมัยครับ
ในฐานะนายกสองสมัยนะ โอ้โห ต้องรับปากผมก่อนนะ ทำอะไรก็เกิด ไม่มีคำว่าดับ ยันตัวนี้ มันไม่มีวันดับ กดเลยกดหน้าผาก นี่มีทองอยู่ว่าอาจารย์ มี ก้มมาหน่อย
นี่สายมูเลย
อ่ะก็ถือว่าเมื่อวานนี้
ครับ
<laughs> สายมูด้วยแล้วก็ขวัญกำลังใจของพลพรรคภูมิใจไทยในพื้นที่ภาคใต้
<chuckles> มาเต็ม
เออมาเต็มแล้วก็ค่อนข้างคึกคักได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
ครับผมนะฮะ